เพื่อจะได้ช่วยกันเผยแพร่อัตลักษณ์ของคนโคราชที่จะต้องมีสำหรับที่จะรองรับกับการเจริญเติบโตของสังคมเมืองโคราช จริงๆแล้วคุณย่าโมได้เคยมอบให้คนโคราชมานานแล้ว นะแต่อาจจะอยู่ในสถานะที่จะต้องมาพิจารณาว่าอะไรเป็นอะไร นะเพราะว่าโดยปกติคุณย่าโมเป็นคนที่นับถือพระพุทธศาสนา ท่านก็เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติแล้วก็มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับยุคของท่านนะเพราะฉะนั้นอาตมาลองพิจารณาดูแล้วว่า ถ้าเมืองเราโต หมายความว่าเยาวชนคนโคราชเราถ้าโตอย่างไม่มีระบบ หรือไม่มีหลักเนี่ยมันก็จะสเปะสปะแล้วก็จะไม่ได้ดังที่เรามีความต้องการว่าต้องการให้เมืองเรามีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นจึงมาย้อนกลับว่าคุณย่าโมท่านท่านเป็นหนึ่งในดวงใจของคนโคราชได้อย่างไร ทำไมทุกคนจึงยอมสยบว่านี่คือย่าฉัน นะฉันคือหลานย่า แม้จะอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีใครมาลบคำนี้ได้ เมื่อพิจารณาดูแล้วก็เลยว่า ต่อไปเราจะต้องเอาอัตลักษณ์หรือคุณธรรมที่คุณย่าโมท่านได้เคยใช้มา มาเป็น มาเป็นหลัก เพื่อสร้างคนโคราชนะในในรุ่นต่อไปที่จะมารับผิดชอบเมืองประการที่หนึ่ง คุณย่ามีความกล้าหาญนะเขาเรียกว่าสุระแปลว่ากล้าหาญนารีแปลว่าผู้หญิงกล้าคุณธรรมข้อที่หนึ่งของย่าก็คือคุณย่าเป็นคนที่กล้าหาญในการทำความดีจนกระทั่ง ได้รับ เรียกเรียกฐานันดรศักดิ์เป็นท่านท้าวท่านท้าวสุรนารีแปลว่าผู้ที่มีความกล้าหาญนะจากวีรกรรมของท่านที่ท่านได้สร้างความสำเร็จ ประการที่สองก็คือคุณย่ามีความเสียสละ คำว่าเสียสละเนี่ยคือถ้าเรามองเผินๆมันเป็นเรื่องการให้แต่ลึกๆของคุณย่าเนี่ยที่ที่เสียสละเนี่ยคือน้ำใจที่จะปกป้องเมืองโคราชเนี่ยมันต้องสละสละอะไรสละชีวิตนะ สละชีวิตดูดูน้ำใจคุณย่าว่า โยมย่าเนี่ยเป็นผู้หญิงในยุครอสาม โยมผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่บอบบางถ้าในยุคนั้นเป็นช้างเท้าหลังของครอบครัว จะออกแดดจะไปสู่อะไรอย่างเงี้ยยังต้องทาทาเครื่องประเทืองผิวเลยอย่าไปพูดว่าจะต้องบรรลบ แต่เมื่อถึงคราวคราวหนึ่งที่จะต้องที่จะต้องตัดสินใจ ในเรื่องความเป็นความตายเนี่ยคุณย่าแม้จะไม่ตายแต่พิการหรือบาดเจ็บหรือพลภาพอะไรก็แล้วแต่จากการทำศึกคุณย่าก็ยอมแม้กระทั่งสุดท้ายท่านก็ว่าตายก็ย่อมต้องยอมนะเพื่อจะรักษาพื้นแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นคุณธรรมข้อนี้เป็นข้อที่สองคือต้องเราจะต้องเป็นคนที่เสียสละ นะเพื่อความเจริญของบ้านเมืองของเรา ประการที่สามคือความรับผิดชอบ นะความรับผิดชอบเนี่ยก็คือคุณสมบัติของ องค์กรนะต่างๆที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพต้องมีต้องมีความรับผิดชอบผู้นำต้องมีความรับผิดชอบต่อต่อบทบาทหน้าที่ของตัวเองคุณย่าวันนั้น แม้ปลัดทองคำซึ่งเป็นสามีของท่านเนี่ย ไป ทำศึกอยู่แต่ภาคอีสานไม่อยู่เมื่อข้าศึกเข้ามาประชิด คุณย่าก็ถือว่าท่านเป็นภรรยาของปลัดทองคำมีความรับผิดชอบที่จะต้องทำหน้าที่ที่ เคียงบ่าเคียงไหล่กับสามีคือสามีไม่อยู่ตัวเราต้องรับผิดชอบเข้ามาทำงานเพื่อที่จะให้บ้านเมืองเราเนี่ย ได้รอดพ้นจาก เหตุการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเนี่ยถ้าเอามาใช้ในยุคปัจจุบันนี้ทุกๆองค์กรเนี่ย จะเป็นคุณภาพองค์กรที่มีคุณภาพไม่ว่า ผู้ใหญ่บ้านไม่ว่าอบตไม่ว่านายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดทุกหน่วยงานถ้าใส่ความรับผิดชอบแล้วมันจะเป็นผล มันจะเป็นผลสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจคุณย่าก็อาศัยตัวนี้ครูรับผิดชอบไม่ทิ้ง ถ้าถามว่าวันนั้นคุณย่าทิ้ง ไม่สู้ได้ไหมได้เพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็น ภรรยาของปลัดเมืองอย่างไรข้าศึกศัตรูก็คงจะไม่ทำลายนะอาจจะจัดให้อยู่สบายแต่ว่าสถานะจะเป็นไงล่ะ ก็จะเป็นคนที่ยอมแพ้อ่อนแอไม่สู้นะเอาดีแต่ตัวนะไม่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 ต่อสู้ในยามทุกวิบัติแต่คุณย่าจึงต้องตัดสินใจในการที่จะต้องรับผิดชอบต่อสู้กับอาริราชศัตรูจนกระทั่ง สำเร็จข้อที่สี่ก็คือ ความกตัญญู กตัญญูหมายถึงความรู้นะความรู้รู้อะไรรู้จัก ค่ารู้จักคุณของคนรู้จักคุณของของสถานถิ่นกำเนิดเกิดอาศัยเนี่ยพื้นที่ที่ดินที่เราเกิดเนี่ย คนเราเนี่ย ถ้าไม่นึกถึงหรือไม่จำสิ่งที่คนอื่น หรือพ่อแม่เราทำไม่ได้เนี่ย เขาเรียกว่าเขาเรียก อกตัญญูนะแปลว่าไม่รู้นะ แปลว่าไม่รู้คุณย่าท่านเป็นคนรู้ว่าท่านเป็นคนถิ่นนี้เกิดที่เมืองโคราชแล้วเมื่อยามเมืองโคราชต้องการที่จะต้องการด้วยความช่วยเหลือ ท่านก็ต้องคืนคุณ คืนคุณเหมือนกับท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านที่ได้ดีไม่ดีเนี่ยเขาก็จะคืนคุณมาที่หมู่บ้านหรือในเขตจังหวัดของเราคุณย่าก็เช่นเดียวกันท่านมีความกตัญญูต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตรงนี้ต่อไปเราจะสอนให้ลูกหลานเราได้รู้จักความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ท้าวสุรนารีของเรา และประการที่ห้าก็คือสามัคคี สามัคคีเนี่ยเป็น ความสำคัญวันนั้นถ้าย่าโมคนเดียวสู้ได้ไหมไม่มีทางได้ นะแต่ว่าอาศัยความที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรวบรวมสตรีก็ดีหรือว่า ผู้ชายแต่ไม่มีอาวุธนะก็เอาอาวุธตามที่มีที่ได้ไม่เป็นจอบเป็นเสียมเป็นอะไรต่างๆที่สะสมเอาไว้ไม่ใช่อุปกรณ์การต่อสู้ที่แท้จริง แต่ว่าด้วยกำลังแห่งความสามัคคีจึงสามารถชนะข้าศึกที่มีอาวุธครบครัน แล้วก็สามารถที่จะได้รับชัยชนะมาทุกวันนี้นี่คือพลังสามัคคีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ความสามัคคีมาพัฒนาสังคมเราเนี่ยก็จะเห็นว่าทุกอย่างเลยแม้ขนาดสถานการณ์วิกฤตอย่างคุณย่าโมยังสายังสามารถพลิกกลับมาชนะได้ อยากจะป่วยเก่าไปยายถึงสถานการณ์ปกติถ้าเรามีความสามัคคีสังคมเราจะดีองค์กรเราจะดีและมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปเพราะนั้นห้าคุณธรรมนี้จะเป็นอัตลักษณ์ของคนโคราชถ้าเราได้สอนเขาได้บอกเขาแล้วให้เขาได้ซึมซับนะเขาจะไปอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนประเทศไหนก็ตามให้คนโคราชมีคุณลักษณะห้าประการหนึ่งความกล้าหาญในการทำความดีสองมีความเสียสละสามมีความรับผิดชอบสี่มีความกตัญญูห้ามีความสามัคคีส่วนคุณธรรมอื่นก็จะตามมาก็แล้วก็ฝากเอาไปขยายกันด้วยกัน
สาธุ